สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ช่อง Srrha นำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ใครเคยมีอาการหูอื้อบ้าง อาการมีเสียงในหู เสียงดังในหู หรือเสียงรบกวนในหู ซึ่งก็พบได้บ่อยอยู่นะคะ คุณผู้ฟัง แต่เรามักจะมองข้ามมันไป ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันสักเท่าไหร่ มีข้อมูลว่าคนในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มีอาการแบบนี้ถึง สี่สิบ ล้านคน แต่ก็มีคนเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นที่รู้สึกว่าหูอื้อเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับเขา พวกเราล่ะคะ มองข้ามอาการหูอื้อของตัวเองไปหรือเปล่า อาการหูอื้อหมายถึงการได้ยินลดลง ความคมชัดของเสียงลดลง หรือบางรายอาจรู้สึกเหมือนมีอะไรอุดหู หรือรู้สึกมีเสียงรบกวนในหู ซึ่งอาจเป็นเสียงแหลมวีดวีดคล้ายมีแมลงวันบินอยู่ในหู หรือเป็นเสียงหึงหึงหึง หรือเสียงตุบตุบตุบ ที่ดังตามจังหวะการเต้นของชีพจร ส่วนเสียงในหูก็คือเสียงที่เกิดจากความผิดปกติของหู หรืออวัยวะข้างเคียง ซึ่งอาจแบ่งได้เป็นสองแบบนะคะ ก็คือเสียงในหูที่ตัวเองได้ยินคนเดียว เช่นเสียงแหลมวีด หรือเสียงจิ้งหรีดร้อง เสียงหึงหึง อื้ออื้อ เสียงลม เสียงพึบพับ พึบพับ พึบพับ เป็นต้น และเสียงที่คนอื่น หรือโดยเฉพาะแพทย์ได้ยินเมื่อตรวจนะคะ ซึ่งมักเป็นเสียงที่เกิดจากหลอดเลือดแดงใหญ่ หลอดเลือดดำใหญ่ที่ผ่านจากคอไปสมอง ซึ่งมักเป็นเสียงตุบ ตุบ ตุบ หรือเสียงฟู่ฟู่ฟู่ตามชีพจรนะคะ ลักษณะเสียงรบกวนในหูจะช่วยในการวินิจฉัยโรคที่เป็นสาเหตุได้ เช่น ถ้าเสียงแหลมวีดวีดคล้ายมีแมลงในหู หรือเสียงจิ้งหรีดร้อง หรือเสียงรบกวนที่มีความถี่สูง มักเกิดจากความเสื่อมของหูชั้นในค่ะ สาเหตุอาจจะเนื่องจากอายุที่มากขึ้น จากการได้ยินเสียงเป็นเวลานานๆ หรือจากการได้ยินเสียงที่ดังมากๆในทันที เช่นพวกเสียงระเบิด เสียงพลุ เสียงปืน เสียงประทัด เหล่านี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าเกิดจากการติดเชื้อบางชนิด เช่น ติดเชื้อซิฟิลิส หรือเชื้อไวรัสที่ทำให้หูชั้นในอักเสบ หรือเกิดจากการผ่าตัดรักษาโรคทางสมอง หรือทางหูบางโรคที่อาจกระทบกระเทือนต่อประสาทหูได้ หรือเกิดจากการใช้ยาบางอย่าง เช่น พวกยาปฏิชีวนะที่มีผลข้างเคียงต่อประสาทหู ยาขับปัสสาวะบางชนิด ยาลดการอักเสบกลุ่มแอสไพริน ยาเคมีบำบัด หรือการฉายรังสีบริเวณศีรษะเพื่อรักษาโรคมะเร็งเหล่านี้เป็นต้นนะคะ และถ้ามีเสียงหึ่งหึ่งอื้ออื้อหรือเป็นเสียงรบกวนที่มีความถี่ต่ำๆมักเกิดจากโรคน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งมักจะเกิดร่วมกับการเวียนหัว บ้านหมุน และการได้ยินก็ลดลง แต่ถ้าได้ยินเสียงลม มักเกิดจากการทำงานของท่อปรับความดันหูผิดปกติ เสียงรบกวนจากโรคหินปูนเกาะฐานกะโหลกโกรนในหูชั้นกลาง แต่ถ้าได้ยินเสียงผึบผับผึบผับ มักเกิดจากขี้หูที่อยู่ใกล้กับแก้วหูขยับไปมาตามการสั่นของแก้วหูเมื่อมีการรับเสียงจากภายนอก แต่ถ้าเกิดเสียงก้องในหู มักจะเกิดจากการมีน้ำขังในหูชั้นกลางค่ะ ถ้าได้ยินเสียงตุบๆหรือเสียงฟู่ฟู่ที่ดังตามจังหวะการเต้นของชีพจร อาจเกิดจากเนื้องอกในช่องหู หรืออาจเกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือด ซึ่งเป็นภาวะบางอย่างที่ทำให้เลือดในร่างกายเพิ่มขึ้น และหัวใจต้องบีบตัวแรงขึ้น จนส่งผลให้เกิดเสียงดังในหูได้นะคะ เช่น ภาวะความดันโลหิตสูง ตั้งครรภ์ ภาวะซีด ไทรอยด์เป็นพิษ หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอตีบ จากภาวะที่มีไขมันเกาะผนังหลอดเลือด หลอดเลือดดำใหญ่วางตัวสูงใกล้กระดูกกกหูนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสาเหตุนี้เมื่อแพทย์กดบริเวณนั้นเสียงก็มักจะหายไปค่ะ หรือเกิดจากภาวะหลอดเลือดผิดรูป ลิ้นหัวใจรั่ว ภาวะความดันในกะโหลกสูงโดยไม่มีสาเหตุเหล่านี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังได้ยินเสียงคลิกในหู มักเกิดจากการหดเกร็งของเอ็นยึดกระดูกโกลนของหูชั้นกลางค่ะ นอกจากเสียงรบกวนในหูที่เล่ามานะคะ ซึ่งเหล่านี้จะช่วยในการวินิจฉัยที่เป็นสาเหตุได้แล้วแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็จะมีการวินิจฉัยโดยการตรวจการได้ยินร่วมด้วยเสมอค่ะ เพื่อความแม่นยำและความถูกต้องในการวินิจฉัยโรคนะคะ สาเหตุที่ทำให้เป็นหูอื้อกันนะคะ ซึ่งก็มีอยู่หลายสาเหตุมากๆเลยล่ะค่ะ เช่นอาการหูอื้ออาจเกิดร่วมกับการปวดหู หูตึง หูหนวก ปวดศีรษะ ภาวะซีด มีสิ่งแปลกปลอมเข้าหู หรืออาการหูอื้อที่เกิดทันทีหลังจากว่ายน้ำหรือดำน้ำ ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดจากขี้หูอุดตันค่ะ หรืออาการหูอื้อที่เกิดหลังจากการดื่มพวกแอลกอฮอล์ กาแฟ โคลา ช็อกโกแลต หรือสูบบุหรี่ หรือว่าการหูอื้อซึ่งมีผลข้างเคียงจากยาบางชนิดที่คุณผู้ฟังกำลังใช้อยู่ก็ได้นะคะ เช่น ยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ หรือที่เราเรียกกันว่า เอ็นเซด ค่ะ ยาแก้แพ้ ยาแอสไพริน ซูโดอีฟิดรีน ฟูโรซีไมด์ คลอโรฟิน ควินิน เตตราไซคลีน ด็อกซีไซคลีน อีริโทรไมซิน โคไตรม็อกซาโซน เหล่านี้เป็นต้นนะคะ อาการหูอื้อซึ่งมีก้อนค้างอยู่ที่คอด้วย ซึ่งเกิดพร้อมกับมีอาการให้เราเห็นก็คือคางบวมคอบวมค่ะ แต่ถ้ามีอาการหูอื้อร่วมกับเป็นไข้หวัดหรือเจ็บคอ ก็อาจมีสาเหตุมาจากท่อยูสเตเชียนบวมนะคะ จากโรคติดเชื้อนะคะ แล้วก็ถ้ามีเยื่อแก้วหูบวมแดงร่วมด้วยนะคะ อาจเกิดจากหูชั้นกลางอักเสบเฉียบพลัน แต่ถ้ามีอาการหูอื้อร่วมกับอาการบ้านหมุนนานๆเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันๆ อาจเกิดจากโรคเมเนียนะคะ ซึ่งเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ หรือเกิดจากหูชั้นในอักเสบเฉียบพลัน เนื้องอกประสาทหูก็ได้ แต่ถ้ามีอาการหูอื้อร่วมกับการได้ยินเสียงดังตามจังหวะการเต้นของชีพจร อาจเกิดจากเนื้องอกหรือความผิดปกติของหลอดเลือดของหูชั้นในนะคะ ตามที่ได้กล่าวมาค่ะ แต่หากไม่ได้มาจากเส้นเลือดและสัมพันธ์กับชีพจรสาเหตุอาจมาจากกล้ามเนื้อที่กระตุกผิดปกติ เช่นบริเวณเพดานอ่อน หรือในบริเวณหูชั้นกลางซึ่งมีกล้ามเนื้ออยู่อีกสองมัดไว้ดึงกระดูกค้อนแล้วก็กระดูกโกลนค่ะ แต่ถ้ามีอาการหูอื้อเป็นเป็นหายหายเป็นครั้งคราวและมีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้ อาจเกิดจากท่อยูสเตเชียนบวมจากการแพ้ได้ ถ้ามีอาการหูอื้อร่วมกับการนอนไม่หลับชอบคิดมากหรือมีอาการซึมเศร้าอาจเกิดจากความวิตกกังวลทั่วไปนะคะ โรคอารมณ์แปรปรวนหรือโรคซึมเศร้าพวกนี้ก็เป็นได้ แต่ถ้าไม่มีอาการร่วมต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมด คือมีหูอื้อเกิดขึ้น โดยหาสาเหตุไม่ได้หรือไม่รู้สาเหตุเนี่ยค่ะ อาจเกิดจากมะเร็งโพรงหลังจมูกหรือเนื้องอกสมองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อาการหูอื้อซึ่งมีเสียงในหูส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีอาการไม่รุนแรงแต่อาจทำให้รู้สึกรำคาญได้ เพราะบางรายอาจเป็นถึงขั้นนอนไม่หลับจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายส่วนอื่นๆได้นะคะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุด้วยว่าเกิดจากอะไร เพราะถ้าอาการหูอื้อเกิดจากเนื้องอกในช่องหูหรือโรคมะเร็งก็จะเป็นโรคที่ร้ายแรง แต่สาเหตุนี้ก็พบได้น้อยกว่าสาเหตุอื่นๆมากค่ะคุณผู้ฟัง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราหูอื้อ ส่วนใหญ่นะคะ อาการหูอื้อที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันนั้น ตัวเราเองอะค่ะมักจะรู้สึกถึงความผิดปกติได้ แต่ในคนที่มีอาการแบบค่อยเป็นค่อยไปก็มักไม่รู้สึกตัวและต้องอาศัยคนใกล้ชิด สังเกตความผิดปกติให้ค่ะ เช่น เวลาเรียกแล้วไม่ค่อยได้ยิน หรือต้องเปิดโทรศัพท์เสียงดังๆถึงจะได้ยิน แต่เราก็มีวิธีการทดสอบการได้ยินด้วยตัวเอง แบบง่ายๆหยาบๆมาให้ลองทดสอบกันดูนะคะเพื่อว่าจะลองสังเกตตัวเองได้ ก็คือคุณผู้ฟังใช้นิ้วนะคะ สองนิ้วนะคะ นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะคะ ถูกันเบาๆที่บริเวณข้างหูทีละข้างนะคะ แล้วก็สังเกตดูความแตกต่างของระดับเสียงที่ได้ยินนะคะ การทดสอบนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อหูของคุณผู้ฟังเนี่ยได้ยินไม่เท่ากันเมื่อทดสอบแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ฟังพบอาการผิดปกติมากๆหรือไม่แน่ใจแนะนำว่าไปพบแพทย์เฉพาะทางหูคอจมูกดีกว่าค่ะ สำหรับอาการหูอื้อที่พบบ่อยๆมีวิธีการรักษามาแนะนำดังนี้นะคะ หูอื้อที่เกิดจากขี้หูอุดตันถ้าขี้หูไม่แน่นมากนะคะอาจใช้วิธีแคะหรือเขี่ยออกด้วยความระมัดระวังอย่างเบามือหรือใช้น้ำฉีดล้างออกก็ได้แต่ถ้าขี้หูแน่นมากไม่แนะนำให้ใช้วิธีแคะหรือเขี่ยออกนะคะเพราะมันจะเอาไม่ออกแถมทำให้ขี้หูถูกดันลึกเข้าไป มากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นอาจทำให้ช่องหูชั้นนอกเนี่ยเกิดแผลได้มีเลือดออกแล้วก็เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเติมเข้ามาได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ให้ทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟัง หยอดยาละลายขี้หูให้ท่วมรูหูทิ้งไว้สักครู่แล้วก็เทออกแต่ถ้ายังรู้สึกว่าหูอื้ออยู่อีกเมื่อทำสองสามครั้งแล้วถ้าอาการไม่ดีขึ้นแล้วก็มีอาการปวดหูร่วมด้วยก็ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ กรณีหูอื้อที่เกิดจากการได้ยินเสียงดังมากๆเช่นเสียงระเบิดเสียงปืนเสียงประทัดหรือเกิดอาการหูอื้อขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดร่วมกับมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนหรือมีเสียงในหูอันนี้ควรรีบไปพบแพทย์เฉพาะทางทันทีนะคะไม่ไม่ได้ให้สังเกตการเองนะคะ กรณีหูอื้อที่เกิดจากหวัดก็ควรไปพบแพทย์เช่นกันค่ะเพื่อตรวจหาความผิดปกติในหูชั้นกลางแล้วก็ตรวจภายในโพรงจมูกร่วมด้วยเนื่องจากมักพบว่าจมูกอักเสบเรื้อรังหรือว่าไซนัสอักเสบได้บ่อยจากภาวะแบบนี้นะคะ ส่วนหูอื้อที่เกิดจากสิ่งแปลกปลอมเข้าหูนะคะ ให้เอียงหูข้างนั้นลงต่ำแล้วเคาะที่ศีรษะเบาๆหรือถ้าแมลงเข้าหูก็ให้หยอดหูด้วยน้ำมันพืชหรือกลีเซอรีนบอแรกค่ะ แต่ถ้าหากหูอื้อที่เกิดหลังจากการกินยาหรือฉีดยาหรือหลังจากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กาแฟโคลาช็อกโกแลตหรือสูบบุหรี่ก็ให้หยุดยาหรือสารเหล่านั้นเสียนะคะ ส่วนอาการหูตึงในผู้สูงอายุเนี่ยควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติที่ทำให้ประสาทหูเสื่อมเร็วกว่าปกติค่ะแล้วก็รับการประเมินระดับการได้ยินว่าสมควรใช้เครื่องฟังช่วยหรือเปล่านะคะ การรักษาอาการหูอื้อที่สำคัญที่สุดก็คือ การรักษาที่ต้นเหตุค่ะคุณผู้ฟัง หากเห็นว่าหูอื้อที่เป็นอยู่ไม่น่าไว้วางใจแล้วอยากให้ไปพบแพทย์เลยหากแพทย์ตรวจพบสาเหตุที่ชัดเจนการรักษาจะมุ่งเน้นไปตรงนั้นซึ่งก็จะช่วยทำให้อาการหูอื้อที่เป็นอยู่นั้นหายขาดได้เลยค่ะ ส่วนการดูแลตัวเองเมื่อมีอาการหูอื้อก่อนอื่นก็ต้องสังเกตตัวเองก่อนว่าเป็นหูอื้อแบบไหนนะคะ เช่นมีอาการหูอื้อเวลาเป็นหวัดหรือเปล่า แล้วให้การดูแลรักษาหรือควบคุมโรคที่เป็นสาเหตุนั้นให้ดี หลีกเลี่ยงเสียงดัง เช่นงานคอนเสิร์ต บริเวณที่ก่อสร้าง เอ่อ เสียงปืน หลีกเลี่ยงที่บริเวณที่เครื่องบินบินหรือเสียงดังๆอื่นๆ หรือใส่เครื่องป้องกันเสียง หลีกเลี่ยงการว่ายน้ำ เพราะน้ำและสารคลอรีนก็อาจติดค้างอยู่ในหูชั้นในขณะว่ายน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เสียงดังในหูแย่ลงได้ค่ะ อันนี้กรณีที่ไม่ใส่เครื่องอุดหูในขณะว่ายน้ำนะคะ เมื่อเกิดความรู้สึกรำคาญจากเสียงในหูอาจเปิดเพลงเบาๆเพื่อช่วยกลบเสียงในหูได้ค่ะคุณผู้ฟัง หาวิธีระบายความเครียด เช่นออกกำลังกายนั่งสมาธินวดบำบัด เพราะความเครียดอาจทำให้อาการแย่ลงได้ ปรับตัวเพื่อลดความกังวลและความเครียดนะคะ รักษาสุขภาพจิตให้ดี เพราะความเครียดจะทำให้รู้สึกว่ามีเสียงในหูดังขึ้น หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีพวกแอลกอฮอล์กาเฟอีนนะคะ เพราะจะทำให้หลอดเลือดขยายตัว แล้วก็ส่งผลทำให้ได้ยินการไหลเวียนของเลือดในหูดังขึ้น หรือหูอื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็งดการสูบบุหรี่ แล้วก็หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ เพราะสารนิโคตินในบุหรี่ทำให้อาการหูอื้อที่เป็นอยู่เลวลงนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังมีอาการได้ยินลดลงก็รีบไปพบแพทย์ด้านหูคอจมูก เพราะอาจเป็นอาการของประสาทหูเสื่อมได้ค่ะ ส่วนวิธีการป้องกันก็คงต้องป้องกันตามสาเหตุตามที่เล่ามานะคะ ไม่อยากให้คุณผู้ฟังเห็นอาการหูอื้อเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องไม่กระทบกับชีวิตมาก รอเวลาได้ค่อยรักษา ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นค่ะคุณผู้ฟัง อย่าลืมว่าหูเป็นประสาทสัมผัสส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆกับการสื่อสาร ดูแลสุขภาพตัวเอง อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ ให้ความสำคัญกับตัวเอง รักตัวเองมากๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากเมดไทย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะ